คลิปใหม่อยู่ใช่ไหม
เอาคืนนะครับ เอาคืนโอ้ sorry นะครับผมตอนนี้
คลิปใหม่
โอ้ยยกสูงเด้อ
เอานอนไทยเอาชิดนอนนอนชิด
เก็บเก็บขาส่งดีๆเลยนะ
ตอนนี้ ตอนนี้นะฮะเราก็มานอนเล่นฉลองพรม
อันนี้เรา
เอ๊ะเขาเรียกหญ้าเทียมไม่ใช่พรม
ยาเทียมใช่
ป้าแตนก็มาส่องนะครับผม
เนี่ย
บริการเรายังไม่
อาชิดนอนนอนชิด
ใช้เนาะ
เป็นแถวเป็นแถวเออ
ปูได้เมื่อตอนบ่ายสามบ่ายสี่
ครับ นอนแล้ว
เออ
<laughs>
ไม่พากันเมื่อยแห้งเนาะ
ไว้ธรรมดาสุดที่ไหนล่ะ
ธรรมดา
เห็นงานเห็นงาน
เมื่อปนันกับมนุษย์ไปใส่เมื่อหรอ
เมื่อเหรอครับ
เมื่อแล้วขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อแล้ว
แมน
เอ้าเมื่อกับไผ
มอไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อ
โอ้หนูขี่มอไซค์มาบ่
ชิวๆ
ผู้ใดขี่มอไซค์มา
นี่บรรยากาศตอนเย็นนะครับผม
ย่ำมื้อแลง
นุนุนุ
หนูขี่มอไซค์มาพุ่นนะครับผม
พี่เหน่งก็ยืนยิ้มอยู่นะครับ
โอ้โอ้โอ้มาเบิ่งมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งต้นนี้เจ้าเบิ่งต้นไม้ต้นนั้นจ้าเอ็มอยู่หลังป่าเห็นบ่คือจังองค์ปูน่ะ
อ๋อ
เห็นปะ
เป็นหงอนไอ้เป็นเสียนไปเนาะ
เป็นเสียนเลยเด้อน่ะเป็นเสียนเลยเด้อน่ะ
คล้ายๆเซียนเนาะ
เออคล้ายๆเสียนน่ะ
เอ๊ะปากปากก็นี่เนี่ย
เออ
ไม่เพิ่ม
เป็นงอนขึ้นไปเนาะ
นั่นน่ะ เออ
อืมเสร็จโอ้ sorry
ว่าเราพ่อจะไปเอาผาอยู่
เหมือนไหมฮะทุกท่าน
เอาเจ้าไปซักไว้ที่กันบ่
เจ้า
ข้อยก็ไปส่งมื้อเช้าคือกัน
ส่งโรงพยาบาลนะ
ต้นไม้
โอ้
ต้นไม้ต้นไหนครับ
ถ้าสังเกตดูดีๆนะ
เพราะว่าชิดเบาๆบ่ได้สังเกตเด้อนะ
จะมีความคล้ายคลึง
โอ้ยอันนี้ถ่ายได้โดนแล้วตัวนี้
องค์ปู่ปาริจิตเรามา
ตั้งแต่ อันใหญ่องค์ปูมาที่แรกพุ่นน่ะ
เดี๋ยวดูมั่งนะฮะ
เดี๋ยวให้เปรียบเทียบเลยนะ
ยังส่งเก่าอยู่เนาะ
อ่ะตอนนี้ดูองค์ปู่ก่อนนะฮะ
ยังส่งเก่าอยู่ตั้งแต่อันใหญ่องค์ปูมาต้นไม้ต้นนี้ตั้งแต่ใหญ่องค์ปูมาแต่มือแรกพุ่นเลยนี่
เสร็จแล้วก็
อ่ะเดี๋ยวเราจะตัดภาพมาที่องค์ปู่นะครับ
อ้าว ตัดภาพโอเคนะครับ
คือกันเลย
เป็นแนวเดียวกันหมดนะ
ยังไงก็คอมเมนต์นะทุกท่านนะ
คือกันเลย นี่ระหว่างต้นไม้ต้นนี้นะครับผม
ระหว่างต้นไม้ต้นนี้
กับเสียน
นี่นะครับ โอ้ สบายแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับกล้องใส่เจ้าของไง
โอ้มัน
ขอเอียนหลังสักหน่อยนะครับผม สักสักห้านาทีนะครับ
ตอนนี้คืออ่าหญ้าเทียมนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับผม
ถูกต้องครับผม
สามารถนอนได้ครับผม
ยังไม่มีการใช้งานยังไม่มีการรำใด
เออ
ๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่าเพิ่งจะปูเสร็จมาตอนบ่ายนี้นี่เองนะครับ
มาใหม่มาใหม่
ครับ
เราก็เลยนอนเล่นได้กัน
เอาแล้วเหรอบ่
สบายๆชิวๆ
แล้วเหรอบ่ไฟอ่ะ
โอ้แสงสีทองงดงามมากครับ โอ้นี่มุมนี้สวยเลยนะฮะ
โอ้ยยุง
ยุ่งเริ่มมา ยุ่งเริ่มมา
ยุงเริ่มมาแล้ว โอ้แสงสีทองส่องอำไพนี่ครับ ตะวันยอแสงแก้มมือแดงนะครับผม
แต่ว่านอนนานๆผมก็รู้สึกว่ามัน
มันร้อน ครับผมสำหรับที่นี่
อ๋อเมื่อตอนบ่ายมันแบก
ใบ
มัน
ซ้ำนี่แหละ
ไอ้มันอม
แบก
ครับผม
ความร้อน
แอร์
พ่อแม่
เอาไว้
ความร้อน
พี่น้อง
นะฮะ
ไว้
ป้องไป
โอ้กล่องงามเลยแอซิดมา
หญ้าเทียมมันอมความร้อนเอาไว้นะครับ
ชิดกล้องสวยมาก มุมกล้องได้เลยอะ
เดี๋ยวไปต่อกับคลิปที่ญี่ปุ่นกัน
นี่ขนาดโอ้โหยังไม่แล้วเสร็จนะพอแล้วเสร็จจะสวยงามขนาดไหนเนาะทุกคน
มันมีคลิปอันหนึ่งหานาที
ก็งดงามมาก
อืมบรรยากาศล่าสุดที่ลานหลวงปู่ปาริจิตนะครับ ช่วงค่ำแล้วหกโมงกว่าแล้วนะครับกำลังจะทุ่มหนึ่งนะครับ ลุงก็ยังทำงานอยู่นะครับ ยังไม่ได้เลิกงานได้ยินแต่เสียงเอาด้วยครับ ฟังแต่เสียงเอาเออเหมือนลมอ่ะ ลมลมๆเนาะ
อืม มีลมพัดนิด
ลม เออ เย็นสบายเลยอ่ะ
ๆพอได้จ้ะ
หลังจากที่อบอ้าวมาทั้งวัน ยัง นี่นะบรรยากาศสดๆนะครับ สดๆ ตอนนี้ที่จำปาดง
ครับยามแรงจาก
สดกว่านี้ก็ปลาในตลาดแล้วนะครับหกโมงกว่า
ลงคลิปอะไรจ้าคลิปเลยใจ
อ้าวแอดชิดบอกว่าลงคลิปไม่ได้เลย
ต้องไป up แล้วจะชิด up level อะ
ย่านเศร้าเฮ็ด YouTube อยู่
อ้าว ชิบหายแล้วเด่นเด็ดอีกแล้ว อาชิด
ฮะ
จะเลิกอะ
จะเลิก
เลิกแล้วเศร้าเฮ็ดแล้ว
อ้าว
เอาแล้วโอ
อ้าว อัพคลิปบ่ได้จักเทื่อสร้างประเด็นอีกแล้ว
้
ประเด็นเยอะ
อัพคลิปบ่ได้จักเทื่อสิเศร้าเฮ็ดยูทูบอยู่มันอัพยากอัพซ่ายังวะเว้ย
เอาเดือดอีกแล้วเอาเดือดอีกแล้ว
เน็ตเดือนเท่าไหร่ต้องถามก่อน
เน็ตเดือนละพันสอง
โอ้
อาละ
อัพคลิปแต่ละเทื่อน่ะสามชั่วโมง
มัน max speed แล้วได้พันสองนะ
เออพอสิเศร้าเฮ็ดยูทูบมันยากมันซ่าหลาย
เอาแล้ว
คลิปล่าสุด อัพกี่นาที
คลิปล่าสุดตั้งแต่ป้าเฮเนาะน่ะตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่ง
เพิ่งเด้งเมื่อกี้
เพิ่งจะเด้งตอนหกโมงกว่าเนี่ย เออ เจ้าขึ้นมาเป็นตาเศร้าวาย
เศร้าซะ
ลังหอยไว้จากเศร้านี่
โอ้ย
เอาอีหลีเนี่ยอันคลิปที่เพิ่นเฮ่อันแหม
โอ้
อ๋อ
เพิ่งขึ้นเมื่อกี้ถามโอ้เนี่ยเป็นหยัง
เมื่อกี้ครับ
เออเออ
อัพเทือสามชั่วโมงไอ้
เออ
แล้วคลิปแต่เบิ่งนะคลิปตอนเสียหยาประมาณสามทุ่มไอ้เสียหยาครับเจ้าหันน่ะ
โอ้
โอ
เออเอชิด
้
YouTube มันมีอัปเดตใหม่นะ เจ้าอัพหรือยัง
อืม
อัปเดตอีหยังล่ะ
เขาเพิ่งมีหมู่บ้านนี่
อัปเดตอีหยัง
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
คือ YouTube มันมีอัปเดตนะครับ
เอาเหรอ
อ๋อ
หมายถึงว่าเวอร์ชั่นใหม่อะไรเงี้ย
อ๋
อ๋อให้อัพเวอร์ชันใหม่
อ่าเจ้า
อ
เอาเหรอ
อัพหรือเปล่าอัพหรือเปล่า
ยังเขาได้อัพอยู่
อ่าอาจจะเป็นนี้อาจจะเป็นสาเหตุ
เหรอ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่
คือมันมีตัวใหม่มา
ใช่ครับ
เอา YouTube มีตัวใหม่
ถ้าเราไม่อัพมันอาจจะช้า
โอ้ต้องไปอัปเดต
อืม
YouTube
เออ
มันมีทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านด้วย
ใหม่
อืม
แม่มัน
อัน YouTube Studio เกือบ
ไปแล้ว เมื่อวานนี่หลาย ๆ คนนี่
เออเมื่อวานนี่ก็บ่ได้มื้อนี้อีกเอ้ไอ้
เออเออ
มันสิเศร้าเฮ็ด YouTube ก็จังซี่ล่ะ เน็ตก็1,200ต่อเดือนแม่ไอ้
หมู หมู่ว่านนี่เขาลงคลิปไปชั่วโมงหนึ่งบ่มีคนเบิ่ง
อ่า
ไม่มีคนดู ใช่
ใช่เมื่อวานเนี่ย ลงคลิปไปหนึ่งชั่วโมงไม่มีไม่มีคนดู
อ๋อใช่ใช่เมื่อวานเป็นใช่ เมื่อวานเมื่อวานเออเลย
มัน แอปรวนแอปรวนเนาะ
รวน
ตกใจ
มันต้อง
แต่
มาก
ไปอัปเดตตรงไหนวะ
ยอดไลค์มันขึ้นเนาะ
หือ
ขึ้นอยู่
อัปเดตตรงไหน
อ่า แต่
เอาก็อัปเดตใน Play Store เด้
ยอดไลค์ขึ้นแต่ว่ายอดวิวไม่ขึ้น
App Store
เออ
อ่าเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกันโอ้พี่เหน่งก็ประสบปัญหานะครับ
อะไรเงี้ย YouTube อะนะแมน
เมื่อวาน
ตกใจหมดเลยอ่ะ
ผมก็ตกใจเหมือนกัน เอ้าทำไมไม่มีคนดู
เออ
ชั่วโมงหนึ่งศูนย์คนเบิงติ
แอน
FC หายหมดแล้ว
นั่นแหละเศร้าเศร้าเศร้ามันจะมาอัพทีละสามชั่วโมงวะนี่
จังไดก็สิเศร้าเนาะเนี่ยจังไดก็สิเศร้า
สรุปสีเศร้าเลยบ่เนี่ย
เออเออเออ
เมื่อบานอาบน้ำ
เมื่อบานอาบน้ำเศร้ามือนี่เศร้ามือ
เมื่อคืนเอามากันไหม
โอ้โห
นี่บ่แล้วเศร้า
เมื่อนี้
แอดชิดประกาศเลิกทำ YouTube วันนี้นะครับผม วันนี้วันนี้
วันนี้วันนี้
เออนี้วันนี้
วันนี้
เข้าใจมาว่าไล่สดอ่ะ
ไล่ไล่แม่ไล่ไล่
เอา
ใส่เน็ตบาทเนี่ยว่า
ใส่เน็ตบ้าน
เกี่ยวกัน
อ๋อ
บ่แต่แปลกเด้อยู่นี่อัพบ่ได้อ้ายแต่อยู่บ้านน่ะ
ไวไวเลย
สี่นาทีห้านาทีเดี๋ยว
อืม
เอากับ Wi-Fi เนาะ
บ่บ่มี Wi-Fi เด้เน็ตคือกันนี่ล่ะสัญญาณอยู่หั่น
สัญญาณมันดี ส สัญญาณมันดีอะ
จุดรับสัญญาณที่นี่มันมีจุดเดียว
อยู่บ้านเขียวเห็นไหม
มัน
อืมอยู่นี่แบบ
มัน
จะว่าเป็น
มัน
สามสิบสี่สิบเครื่องเหรอญาติกันอยู่นี่
มันเหมือนรถ มันเหมือนรถรถเอ่อรถนั่นแหละ คันสองมันอยู่สองมันมีสองเลน
อืม
อืมสองเลน
เล่นซ่ากันเล่นเร็วทีคอยละเล่นเล่นซ่าออกขวากับอะไร
แสดงว่ามันทุกข์หลาย
เออบรรทุกหลาย
เออ
มันไม่ขย้อนแม่นออกขวาบ่ได้นี่เอง
อืม
โอ้เนาะคอยเล่นเล่นซ้ายแซงกับบ่ได้บัดนี้โอ้ตายแซงผู้ใดกับบ่ได้
เอาคลิปไม่เดี๋ยวถ่ายให้
ฮะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
โอ้มันบ่เป็นหยังไอ้บ่เบิดแล้ว
เศร้าเฮ็ดแล้วพี่หนึ่ง
บอกว่าอีกรอบนึงก็ได้
เศร้าเฮ็ดแล้ว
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 บอกก็บอกว่าเศร้าเฮ็ดแล้ว
เอาสวยแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
เอาให้มันแล้วครับ
ฮะ
ให้มันแล้ว
จะเอาว่าแปดนาทีบ่
แมน
โอ้ยโอ้หมดว่าโอ้
สงสารกันหน่อย
ไปหา.